สวัสดีครับ แบงค์ครับ นายแพทย์ณัฐกรมหาสุภชัยครับ ก็เป็นลูกคนที่สองจากสามคนของป้าประสิทธิ์และแม่วิไลครับ ตอนนี้ผมทำงานเป็นอาจารย์แพทย์ แล้วก็เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การกีฬา ประจำภาควิชาออร์โธปิดิก คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับผม
ค่ะ สวัสดีค่ะ มุกนะคะ แพทย์หญิงกินรีสรวิพัฒน์เจริญค่ะ เป็นบุตรคนที่สองของปะป๊ากอบชัยและมามาวรพัฒน์ค่ะ ตอนนี้ทำงานเป็นกุมารแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านต่อมไร้ท่อ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒเหมือนกันค่ะ
อืมตอนนั้นก็ รุ่นพี่จีบรุ่นน้องครับ <laughs> เคยเจอน้องเขาครั้งแรกตอนที่สมัยตอนนั้นอากงของผมไปแอดมิดที่โรงพยาบาลศูนย์การแพทย์สมเด็จพระเทพครับ ตอนนั้นผมเป็นแพทย์ใช้ทุนชั้นปีที่สอง น้องเขาเป็น extern ก็คือเป็น นักเรียนแพทย์ชั้นปีสุดท้ายละ เป็นกลุ่มที่มาดูแลอากง ตอนนั้นก็ได้เห็นว่าเออน้องน่ารักจัง ขยันด้วย ดูเรียนเก่ง ดูนิสัยดี
น่าเอ็นดู
จาก เพื่อนก็ดูน่ารักดีครับ แต่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้จีบอะไร ก็ เวลาก็เลยเลยไปเรื่อยๆ จน วันหนึ่งก็ไปกินข้าวครับ กินข้าวกับเพื่อนก็คือมีแว่นกับมีดาว ตอนนั้นก็อยู่ดีๆก็คุยถึงเรื่องน้องเขามั้งครับ เจ้าดาวก็เลย เอ่อบอกขึ้นมาว่าเฮ้ยเรามีไลน์น้องเขาน่าสนใจไหม ตอนนั้นก็เลยจัดมาเลยครับ ก็ทักไปเนียนๆครับ
ค่ะ ก็พี่เขาทักมาเนียนๆ จริงๆไม่ใช่แค่เอ่อตอนนั้นก็คุยไลน์แต่ว่าก็คุยกันห่างๆ จนตอนนั้นมีโอกาสที่เป็นช่วงที่เราได้ไปวนที่ภาควิชาที่พี่เขาเรียนอยู่ก็คือภาควิชาออร์โธปิดิกค่ะ ตอนนั้น อุตส่าห์ที่จะเป็นช่วงที่เราจะได้เจอกันแหละ แต่ว่าเราก็อยู่กันคนละที่ หมายถึงว่าตอนนั้นพี่แบงค์เขาก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระเทพ ในขณะที่มุกถูกเอามาวนข้างนอกคือที่โรงพยาบาลตำรวจ แต่ว่าในระหว่างที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ย จริงๆเพื่อนๆทั้งเพื่อนๆเจ้าสาวพวกนี้ก็เป็นสายเชียร์บอกว่าจริงๆพี่เขาเป็นคนน่ารักนะ เป็นคนจริงใจ แล้วก็ตอนใกล้สอบพี่เขาก็อุตส่าห์มาติวให้เราถึงโรงพยาบาลตำรวจมาติวกันที่เซ็นทรัลเวิลด์
ขอบคุณเพื่อนๆเจ้าสาวมากๆ <laughs> ไม่เสียดายที่สอน <laughs> ตอนนั้นสอนเยอะเลยครับ พาเลี้ยงข้าวมีสายเพียบ ทำคะแนนบวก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 
เนาะแล้วก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้รู้จักกันค่ะ
หลังจากที่คบกันมาสักพักหนึ่ง ก็รู้สึกว่าน้องเขาอืมเป็นคนที่ โอเคแล้วล่ะ น่าจะรู้จักกันมากขึ้นกว่านี้แหละ ก็วางแผนครับ ตอนนั้นก็ก็ขับรถเข้าไปหาที่วชิระชวนไปกินข้าว ชวนไปดูหนัง แล้วก็วางแผนไว้ละ วันนี้จะพาขึ้นชิงช้าสวรรค์ที่ที่เอเชียทีค แล้วก็ขอเป็นแฟนกับบนนั้น แต่ก็ด้วยความที่เราไว้ใจ น้องมุกเป็นคนนำทาง
มุกก็เลย <laughs> บอกผิดทางไปที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้าแทน <laughs> เราแผนเอเชียทีคของพี่แบงก์ก็เลย
ล่มครับ ตอนนั้นก็เลย
<laughs> อืม
วันนี้ตั้งใจมาละ ทำใจมาละวันนี้ต้องขอเป็นแฟนให้ได้ก็เลยขอกลางสี่แยกครับ
แต่ว่าสุดท้ายพี่แบงค์เขาก็พาไปแก้ตัวที่บนชิงช้าสวรรค์ที่เอเชียทีคนะคะ
นั้นก็สี่แยกอ่ะไม่ตกลงก็ไม่ได้ลงจากรถอ่ะ
จริงๆช่วงแรกรู้สึกว่าเราไลฟ์สไตล์จะไม่ค่อยตรงกัน ที่เริ่มแรกๆที่เราได้สัมผัสเขาก็คือเออเขาเป็นคนชอบเล่นเกมนะชอบดูการ์ตูนนะเราก็คิดว่าเออเขาจะเด็กๆไปหรือเปล่า กับช่วงแรกๆมันก็จะมีปัญหาเรื่องเวลาที่ให้กันอาจจะทั้งไม่ตรงกันแล้วก็มีเวลาน้อยก็ก็มีเรื่องที่ทำให้เราต้องงอนหรือว่าเอ่อทะเลาะกันบ้างแต่ว่าก็มีพี่แบงค์เนี่ยแหละค่ะก็ตามมาง้อไม่ว่าวนนอกที่ไหนก็ขับรถตามมาง้อมันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกประทับใจเขาในตอนแรกค่ะ
จำได้ว่าตอนไปง้อ ครั้งหนึ่งเนี่ย ปิดถนน <laughs> ตรงราชประสงค์อะครับ โหตอนนั้นขับรถเข้าไปก็ไม่ได้ทำไงดีอยู่สัก โรงพยาบาลตำรวจซะตรงกลางใจเมืองเลยแต่มันก็ต้องไปครับ ก็หาวิธี ลัดเลาะไปจนถึงราชประสงค์ <laughs> อย่างปลอดภัย <laughs> ไม่โดนจับ
ค่ะ
ก็ ตลกดีเหมือนกันฮะตอนนั้น ครับ
ค่ะแล้วก็ พอได้รู้จักกันมากขึ้นจริงๆก็มีอีกหลายๆอย่างที่เราค่อยๆประทับใจในตัวพี่แบงค์มาเรื่อยๆตั้งแต่จริงๆพี่แบงค์ดูเป็นคนที่ไม่ค่อยเซอร์ไพรส์อาจจะไม่ค่อยหวานมากแต่ว่าจริงๆจากการกระทำของเขาทำให้เรารู้สึกได้ว่า มันอุ่นใจมันอบอุ่นเวลาที่มีปัญหาอะไรหันไปทีไรเราก็จะได้รับการช่วยเหลือคำปรึกษาแล้วก็กำลังใจจากพี่แบงค์มาตลอด หลายๆเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เขาทำให้เราด้วยการกระทำไม่ว่าจะเป็น ในทุกวันครบรอบของเราพี่แบงค์ก็จะมีทั้งคลิปแล้วก็ทำไดอารี่ในทุกๆปีว่า <laughs> ว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นในปีนี้บ้างทำเป็นสะสมรูปแล้วก็มีตัวการ์ตูนเล่าแต่ว่ามุกไม่เคยทำอะไรให้พี่แบงค์เลย <laughs> ก็จริงๆมันเป็นความประทับใจที่หลายๆอย่างที่เราสะสมกันมาแล้วก็รู้สึกว่าเออคนนี้ใช่สำหรับเราแล้วแหละอืม
ใช่
แล้วประทับใจอะไรในตัวมุกบ้าง
ก็ น่ารักดี ก็สิ่งที่ประทับใจในตัวของน้องมุกก็ อืมจริงๆเราเป็นคนแตกต่างกันค่อนข้างเยอะอะครับ หลายๆครั้งก็อาจจะไม่รู้สึก รู้สึกว่าแบบมัน เหมือนกับแย้งกันเยอะมาก ผมเป็นคนใจร้อนน้องเขาใจเย็น ผมเป็นคนทำตาม แผนทุกอย่างที่วางไว้เป๊ะๆแต่มุกจะเป็นคนมาทำให้แผนเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไปตามแผน แต่ก็ ก็รู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้ว น้องเขาเป็นคนเอาใจใส่เราอะครับ เป็นคนที่ห่วงเราในสิ่งที่บางครั้งเราก็ยังไม่รู้สึกเลยว่าอันนี้ไม่เคยห่วงตัวเองเลย แต่น้องเขาก็เป็นห่วง อืมหลายๆครั้งก็รู้สึกว่าได้มองเห็นในมุมที่เราไม่เคยมองเลย ฟังคนอื่นมากขึ้น ทำตัวเองรู้สึกว่าอยู่ด้วยกันแล้วทุกอย่างมันดีไปหมดเลย ตัวเราก็ดีขึ้นมีความสุข ก็ มันก็คงเหมือนกับ เคยกินกาแฟใส่น้ำส้มไหมครับ ผมก็คงเป็นแบบคนขมๆ เหมือนกาแฟ แต่ว่าน้องเขาก็เป็นน้ำส้มที่ใส่เข้าไปแล้วทำให้กาแฟมันสดชื่นขึ้นเยอะเลยครับ ก็ หลงรักเลยครับ
ความรัก ก็เหมือนกับคาเฟอีน ตื่นมาเมื่อไรต้องได้กลิ่น เช้านี้มันช่างสดใส ก็รู้ ว่าคงจะขาดไม่ได้ ใครๆก็รู้ว่าอันตราย แต่ฉันต้องการตลอดไปเพราะฉัน ได้พบกับเธอแล้วหัวใจสั่น แค่ไม่เห็นหน้ากันเท่านั้นก็ทนไม่ไหวทำไมไม่รู้อยากเจอ ทุกวัน ทำไมทำไม โอ้ใจฉันมีอาการคล้ายๆจะขาดใจเหมือนกับความเดียวดาย ขาดเธอแล้วเดินต่อไม่ไหวมันก็แปลว่าฉันต้องการแค่เธอ
นอนก็ไม่ค่อยหลับดึกแล้วก็ยังไม่กลับเธอทำให้ใจฉันสั่นคิดถึงเธอในทุกวันไม่มีเธอคงอ้างว้างเธอทำให้ฉันตาค้างโอ้
ทำไมไม่รู้ อยากเจอทุกวัน ทำไมทำไมโอ้ใจฉัน มีอาการคล้ายๆจะขาดใจเหมือนกับความเดียวดาย ขาดเธอแล้วเดินต่อ ไม่ไหว มันก็แปลว่าฉันต้องการแค่เธอ
ทุกวัน ทุกคืน
และตอนนี้ฉันยังตื่น และยังคงคิดถึงเธอ
ทำไมไม่
นอนก็ไม่ค่อยหลับดึกแล้วก็ยังไม่กลับเธอทำให้ใจฉันสั่นคิดถึงเธอในทุกวัน
ไม่มีเธอคงอ้างว้างเธอทำให้ฉันตาค้าง นอนก็ไม่ค่อยหลับ
ครับถึงตอนนี้ทุกคนก็คงได้รู้จักเราสองคนมากขึ้นนะครับตั้งแต่วันที่เราเริ่มรู้จักกันจนถึงในวันนี้นะครับ
ค่ะก็มุกกับพี่แบงก์ก็ขอบคุณแขกทุกท่านที่มาร่วมเป็นสักขีพยานให้เราในวันนี้แล้วก็มาร่วมยินดีกับเราทั้งสองคนนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ